สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับดีแลนไบรอันนะครับ เราจะพามาชมบรรยากาศถ่ายปฏิทินของ Thunpapol Entertainment ครับ เดี๋ยวไปคุยกับแม่ก่อนครับอ่าวันวันนี้รอลูกถ่ายปฏิทินตั้งแต่กี่โมงครับ
แปดโมงเช้าค่ะ
แปดโมง
อันเนี้ยบ่ายสองบ่ายสอง
ตอนนี้บ่ายสองครับผมก็เราถ่ายไปได้ เยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ต้องรอติดตามดูนะครับ ไปต่อครับผมถามทีละคำถามครับผมเฮ้ยโอเคครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าวันนี้
ครับ
วันนี้ถ่ายปฏิทินเอิ่มเป็นไงบ้างครับ
เอ่มเอ่อมีความสุขมากครับ
มีความสุขแค่นี้
มากค่ะ
มากมากโอเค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 ครับและอ่าเมื่อกี้ถามแม่คุณไปแล้วว่า
มาก
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมง
แปดโมงค่ะแปดโมง
ถามอะไรอีกดีวะ แล้วเดินออกมา
ถามอะไร
อ่า อันนี้จะถามสดๆเลยนะครับ
ต่อไปถ่าย
ชอบชุดวันนี้หรือเปล่าครับ
ชอบมากครับ
ชอบบ้านมานี่ไกลไหมครับ
โอ้โห ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ครึ่ง
ขอบคุณมากครับ ไปกันต่อครับทุกคน อันนี้ใครครับเนี่ย เอาสวัสดีครับ คุณนาตาลีทำไมคุณติดอะไรตรงจมูก
อ้าวพี่พี่ช่างแต่งหน้าค่ะเขาบูลลี่ค่ะ
ผมไม่ได้ดูรี่
ติดเพชรค่ะ
โอเคครับ ก็ผมอยากจะถามว่า มานี่ตั้งแต่กี่โมงครับ
เอิ่มแปดโมงยี่สิบ
ครับผม คุณชอบชุดวันนี้หรือเปล่าครับ
เพิ่งเห็นไปชุดเดียวเองค่ะ
โอเคครับผม คุณเพิ่งเห็นไปชุดเดียว
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ยังตอบไม่ได้ แล้วก็
คุณเสร็จแล้วเหรอคะ
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมขอ
ทำหน้าที่พิธีกรไม่ได้นะคะ
คุณถามผมแทนไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
Oh my god ไปกันต่อครับทุกคน สวัสดีครับ พี่กำลังกินอะไรอยู่เหรอครับ
เค้กกล้วยหอมค่ะ
พี่กินเค้กกล้วยหอมทุกวันไหมครับผม
เพิ่งทานวันนี้ค่ะ
ให้ผมเหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมครับ
ลองชิมค่ะ เพิ่งซื้อครั้งแรกเหมือนกัน
ผมแพ้กล้วยครับพี่ ผมรอเล่นไปกันต่อนะครับบ๊ายบายครับเฮ้ยเจอกันอีกแล้ว อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ อันนี้คือภาพที่จะทำให้รูปของน้องนิยาออกมาแบบ ครับผม ไปกันต่อ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เสร็จยังครับ โอเคมา วันนี้คุณมาตั้งแต่กี่โมงครับ
สิบโมงครึ่ง
เขามาสิบโมงนะครับสิบโมงครับ
แค่นี้เหรอ
ยังครับผม ผมอยากรู้ว่าคุณชอบชุดที่คุณใส่วันนี้หรือเปล่าแต่งตัวต่อได้
ก็ อาจจะไม่ใช่สไตล์ที่แต่งตัวบ่อยแต่ก็ไม่แย่ปกติไม่ค่อยแต่งตัวแบบนี้แค่นี้เหรอ
กินข้าวหรือยังครับพี่
ยังครับยังเลยครับ
ทำไมไม่กินครับ
ไม่ถามไม่ดูมี energy หน่อย
ไปกันต่อครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์ได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อได้
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับ
วันนี้มาตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ
ครับ แล้วคุณชอบชุดวันนี้หรือเปล่า
ชอบชอบค่ะดีสนุกดี
อืม
อร่อยไหมคะ
กินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วค่ะ
ไปกันต่อครับทุกคน ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ และถ้าเกิดอยากพบกับรายการไปกันต่อของเราก็ไปกันต่อครับผมสวัสดีครับ
ใช่ต่อดีแล้วเหรอเออกินข้าวยังครับเออชุดชุดชุดเป็นไงบ้างครับ
สวยคะหล่อหล่อมาก
อ๋อโอเคครับเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเนี่ยแบบนี้ได้เนี่ย มันเคี้ยวอยู่ไง เอาไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ
โอเคครับทุกคน
เหมือนใช้น้องถือ
ไปกันต่อครับ เค้กอร่อยมากครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับเอาชุดมาส่งครับอ้าวผิดห้อง
นี่ใครใส่อย่างนี้ออกไปซื้อกับข้าวหน้าตลาดมั้งวะ
เขาบอกว่ามีใครใส่อย่างนี้ออกไปซื้อกับข้าวหน้าตลาดไหม
เอ่อไม่นะคำถามผม
อ๋อเขาถามผมครับ
เออแล้วจะถามคำถามไม่ถามตัวเอง
ผมจะบอกว่ามีครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าแฟชั่นมันคืออะไร
เออ
แต่แฟชั่นมันคือทุกอย่างที่ผสมผสานกันและลงตัว
เออ
เช่นชุดนี้ครับ
อืมอืมเออ
ผมอยากให้รู้นะครับ ชุดลายตุ๊กแกะ
ตุ๊กแกอะไรหลายจุด
ไอจุดนี้ จะสัมภาษณ์ต่อไหม จะสัมภาษณ์ต่อไหม
คือฉันเป็นพิธีกรได้เมื่อกี้สัมภาษณ์ฉันไม่ได้
โอเค
ก็เดี๋ยวดิฉันก็เป็นคนรับช่วงต่อนะคะ เพราะว่าพิธีกรคนเดิมอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะขอสัมภาษณ์นะคะว่าคุณมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ผมมาตั้งแต่หกโมงครึ่งครับ
ถึงสตูดิโอหกโมงครึ่งเหรอคะ
ถึงบ้านพี่เอครับ
อ๋อ แล้วถึงสตูดิโอกี่โมงคะ
ประมาณ อืมแปดโมงยี่สิบครับ
คุณถึงบอกฉันเลยนะคะเอ่มดูจากลุควันนี้คิดเห็นยังไงกับลุควันนี้ของตัวเองบ้างคะ
เฮ้ยผมชอบครับ ผมชอบไม่พูดเยอะ
ชอบอะไรคะ
ชอบชุดครับ
เอ่มแบบเซ็กซี่แซ่บๆอย่างนี้เนาะ
เปิดอกโชว์ไปหนึ่งดอก
อ่าโอเคค่ะ
อันนี้คุณสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเคครับ
จบแล้วค่ะ
คุณสัมภาษณ์ได้แค่นี้ใช่ไหมครับ
อันนี้คุณจะกลับหรือยังคะ
ยังผมรอส่วนสัมภาษณ์เยอะกว่านี้ครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ
กำลังเลือกชุดอยู่ค่ะ
เลือกชุดทำอะไรคะ
เลือกชุดถ่ายแบบค่ะ
อืมวันนี้คุณจะเลือกเป็นชุดไหนดีคะ
นั่นสิ นั่นสิ เราจะเลือกชุดไหนไม่รู้
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มาแปดโมงเช้าค่ะทำเหมือนดีแลนเลยอะ
เราจะกลับกี่โมงคะวันนี้
ก็หวังว่าจะกลับสักสี่โมงห้าโมงมั้ง
คิดว่าจะตามเวลานั้นไหมคะ
คิดว่าไม่ค่ะ
ก็สรุปได้ชุดหรือยังคะ
ยังเพราะว่าสัมภาษณ์อยู่
โอเค เดี๋ยวไปเลือกชุดต่อกันค่ะ
ไปข่าวกันค่ะ
ไปกันต่อ
โอเคครับปิดคลิปครับ